ทองคำชี้ทองคำยังมีโอกาสทำ new high ต่อสูงสุดถึง 1,600 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ ส่วนราคาทองคำในประเทศคาดทะลุบาทละ 22,000 บาท ในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ครับ นางสาวทิพานวพัฒนทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures กล่าวว่า ราคาทองคำในตลาดฮ่องกงเปิดตลาดทำสถิติสูงสุดที่ 1,508 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ซึ่งนักลงทุนต้องระมัดระวังแรงขายทำกำไรเนื่องจากราคาทองคำปรับขึ้นมาแรงมาก ประกอบกับในสุดสัปดาห์จะเป็นช่วงเทศกาลอีสเตอร์ กองทุนอาจมีการเทขายทำกำไรเพื่อลดความเสี่ยง ส่วนกรณีที่ราคาทองคำปรับขึ้นไปถึง 1,550 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ประเมินว่าจะปรับลดลง 100-150 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ อย่างไรก็ตามยังมั่นใจว่าสิ้นปีนี้ราคาทองในตลาดโลกจะทำสถิติใหม่สูงสุดที่ 1,600 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ขณะที่ราคาทองคำในประเทศจะทะลุบาทละ 22,000 บาทในช่วงปลายไตรมาส 3 ปีนี้ แต่เชื่อว่าจะไม่ถึงบาทละ 23,000 บาท เนื่องจากเงินบาทแข็งค่าขึ้นทำให้ราคาทองคำในประเทศปรับเพิ่มขึ้นไม่มากครับ ช่วงนี้นะครับจะพาไปรู้จักกับหมู่บ้านทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ที่จังหวัดอุบลราชธานี ที่นี่เขาทำเฟอร์นิเจอร์กันทั้งหมู่บ้านครับ